รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
อะไรนี่คืออะไร
อะไร ก็แว้นควาย
เขามีแต่แว้นมอเตอร์ไซค์
เหรอ อ้าวนี่ไง
นี่แว้นควายนี่ก็ต้องเป็นสกอยเลย
อ่ะถูกสกอยต้องนั่งอย่างนั้นแว้นเขาต้องนั่ง
ค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมสกอย
โอ้เดี๋ยวหัวขมำนี่พอดีพาท่านผู้ชมมายังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลยสวัสดีครับผมประดินดุกครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์
ครับผม แล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมาขี่ควายไม้นะซึ่งเป็นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน นะครับของ จ่
จ่าอะไร
าทวี
จ่าทวีนี่ดังนะ
ดังสิ
เพราะว่าทั่วประเทศไทยก็มีแต่คนชื่อทวีอยู่แล้วเยอะมาก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
จ่าทวีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะครับเพราะทางนี้นะเราก็
ค่ะ แล้ววันนี้ใครพาเรามา
ได้รับ นี่ไงได้รับเกียรติจากแม่เมือง
แม่ แม่ไม้เมืองไทยอะไรอย่างงี้ป่ะเอาไม่ใช่ไทย
ไม่ใช่แม่เมือง พ่อเมืองนี่คือท่านผู้ว่า
อ่า
แม่เมืองก็คือภรรยาท่านผู้ว่าซึ่งเป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับคุณอมรรัตน์นะ
ค่ะพี่สาวของเรานี่เอง
ใช่
ค่ะ
รออยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาคุณอมรรัตน์นะครับแต่ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ขี่ควาย
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อมรรัตน์นะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เจ้าของพิพิธภัณฑ์จ่าทวีนะครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตสวัสดีครับ มีเรื่องราวอะไรบ้างครับในนี้
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี
ครับ
จังหวัดพิษณุโลกนี่นะครับ
ครับ
เป็นแหล่งรวบรวม ความรู้เกี่ยวกับทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะ ในเมืองพิษณุโลกนี่มากครับ
เนื้อที่เยอะไหมคะเนี่ยที่นี่
มี2 ไร่กว่าครับ
2 ไร่กว่า
และเปิดให้ชมฟรีมาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพิ่งมาคิดค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ20 ปี
เพิ่งมาคิด9 ปีหลัง
29 ปีหลัง
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจสยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ชั้นล่างนี่จะแสดงถึงเรื่องของอะไรบ้าง
มีหลายอย่างครับ
ครับ
เขาไว้ทำอะไรเนี่ยคะ
อันนี้เขาเรียกว่าทอ
นึ่งข้าวเหนียว
ทอ สำหรับใส่ผ้า
ผิดหมดค่ะ
ใส่ของมีค่า ครับแล้วก็มาตอนหลังนี่เขาก็ใช้เก็บใบชาก็มีครับครับ
โอ้อันนี้เป็นเตา
ครับเตาแบบต่างๆครับนี่เขาเรียกว่าแม่สีไฟ
แม่สีไฟ
หรือแม่เตาไฟ
ครับ
ครับ
และอันนี้ก็เป็นเรือนไทย
คุณทวี
อันนี้นะครับคือพาลัย เป็นส่วนหนึ่ง ที่ยื่นออกมาจากตัวเรือนตัวเรือนจะมีประตูเห็นไหมครับเข้าไปครับ
เหมือนระเบียง
ครับ
ลานเลี้ยงเด็ก
ไว้เลี้ยงลูก
พอปลานะครับ มันเข้ามาปั๊บมันจะมาชนสายใยเห็นไหมครับ เนี่ยสายใยนะครับพอชนปั๊บนะครับ มันก็จะทำให้ไอ้ไม้ที่ขัดไม่หลุด
ครับ
นี่นะครับสมมติ สมมติปลามาชน
เสร็จก่อ
คนดีกว่า
นิดนึงอะไรเอ่ย
สีข้าวครับ
เครื่องสีข้าว
ครับ
สียังไงอะเนี่ย
นี่ดูรูปภาพครับรูปภาพ
นั่นเขามีรูปไปดูใส่ลงไป แล้วก็หมุนหมุนหมุน
เนี่ย เขาเรียกไม้เขาเรียก
คนนะอันนี้ต้องใช้
คนเดียวครับคนเดียวอย่างรูปภาพ
ชั้นสองนี่แสดงถึงอะไรครับ
ก็ หลายๆอย่างนะครับ
หลายๆอย่างเนาะ
ของเล่นพื้นบ้านครับ
ของเล่นเขาของเล่นลูกๆเขา แบบว่า
อันนี้เล่นไม่ไหวนะกลัวมาก
น่ากลัวมาก
ไม่กล้าเล่นนะ
มี iPad ด้วยอ่ะ
ไหนนี่iPad
มีสปริงด้วยนะคะ
โอ้นี่ iPad โบราณ Apple มาขโมยไอเดียของนี่ไปใช่ไหมรูปทรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การขายปลาหมึกเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะคุณลุง แต่เขาเปลี่ยนเป็นมอไซค์แล้ว
สมัยนี้หนูยังเกิดทันอยู่เลยนะไม่เห็นเก่าเลยเนี่ย
เก่าครับ
โอ้โหก็นั่นเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าก็นั่นแหละเก่า
นี่พี่เตี๋ยวเนี่ย
ค่ะอาจารย์ทวีคะสงสัยค่ะว่าเด็กชาย
ชัยโรจน์หายไปไหนครับ ไม่ยอมมาเรียน
ขาดโรงเรียน
ขาดเรียนต้องตัดคะแนนต้องตัดคะแนน
ไม่มาสอบวันนี้
อ้าว
มีใครสงสัยอะไรไหม
มีไหม ไม่มีจะเลิกเรียนแล้วไม่มี
หมดเวลา
อ้าวงั้นวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วดีมากนักเรียนไม่งอแงแต่เด็กชายชัยโรจน์หาย อันนี้ก็เป็นการจำลองนะครับห้องเรียนในสมัยโบราณยังทันไหมครับท่านนายกยังทันนะสมัยนี้นะสำหรับคำถามท้ายรายการนะครับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเปิดมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับข้อกอไก่
29 ปีค่ะ
ข้อขอไข่ครับ
90 ปีค่ะ
ครับตอบถูกก็รีบเลยนะครับที่ Facebook ของเรานะครับได้อะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
จริงอ่ะจริงเต้หนึ่งอย่างเราสบู่เพียวเซนเต้
ให้เพียวเซนเต้ให้ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้เลยใช่ไหมครับพร้อมกับนิตยสารอสทด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับจ่าสิบเอกดรทวีบุรณเขตผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์จ่าทวีนะครับขอบคุณคุณลุงมากแล้วก็ลืมไม่ได้นะครับผู้สนับสนุนรายการหลักของเราครับ
บริษัทนิวไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กแซกและร้านคุณผิงร้านตลาดการบินไทยค่ะ
นิตยสาร Leader Time นะครับมิเนว่าคลินิกสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 5 ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะคุณกาพิรินค่ะ
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็นะครับแม่เมืองของเราคุณอมรรัตน์นะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกขอบคุณนะครับขอบคุณครับวันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ค่ะ